สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บบักขามเด้อ อันนี้บักขามที่เราเก็บมาเมื่อเช้านี้นะ เมื่อเช้านี้เราเก็บมาได้ถุงหนึ่ง อีแม่บอกว่าไปเก็บมาหลายๆ เอามาใส่ต้มยำทำแกงเวลาทำกับข้าว ต้นมะขามเราก็อยู่พูนเด้อทุกคนกะไกลเติบ แล้วก็จะย่างดอกแดกดอกแดกดอกแดกไป แล้วก็จะเอิ้นหมาไปนำเด้อ หมาก็แล่นนำก้นต้อยๆแบบนี้แหละ นี่นะ เราก็ไปสองคนกับหมาเด้อย่างไปเรื่อยๆนำกัน ดอกแดกดอกแดกดอกแดก ฮอดต้นมะขามแล้วทุกคนเราก็จะวางสัมภาระเราไว้ก่อนนะ เราก็จะมาต่อยบักขามก่อนจ้า ไม้ซาวที่เรามาไซบ่ได้เด้อทุกคน เราก็จะเอาไม้ซาวที่อยู่กับต้นบักขามนะ ตัวนี้น่าจะเป็นอีแม่เอาไปไว้นะ เราไม่น่าถือไปเลย อันสั้นแกะแดดนึง แล้วก็ต่อยบักขามก่อนเลยอันดับแรก เพราะว่าลมจะแห้งแค่ไหนบักขามก็บ่โลนเด้อ แล้วก็ฟาดไปเลยจ้ะ ฟาดให้หมากมันโลนเด้อ บ่แม่นใบโลนอย่างเดียว อ่ะฟาดจ้า ฟาดไปเรื่อยๆจ้ะ อ่ะฟาดบ่ถึงโดดเอา โดดโดงโดง อ่ะฟาดฟาด อ่ะบ่โลนให้ พอแหละ เก็บเอาที่ลมพัดก็พอ เราก็จะมาเริ่มเก็บมะขามนะ อันนี้หน่วยแรกจ้ะ หน่วยสองจ้ะ หน่วยสามจ้ะ แล้วเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆทีนี้ หน่วยสี่จ้ะ เก็บใส่ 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 ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เก็บไปจนหมดจ้ะ เก็บไปหลายๆนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะกินอยู่เบิดปีนะ จงไว้มันก็ฝนตกหำเปื่อยทิ่มเฉยๆนะทุกคน เอาเก็บไปจ้ะ เอาพัดพัดพัดเห็นยังล่ะคะนี่ เอาเฮียเก็บใหม่จ้ะ โอ้ย ขวางหลาย อ่ะ เก็บไปจ้ะ นี่ได้แบบนี้นะ ตัวที่เหยียบเราก็เอาเด้อ เอาไปก่อนนะ นี่ลูกชายเดินมาฮับแล้ว ลูกชายคนเก่งนะครับ เดินมาแล้วทุกคน แล้วก็จะพาลูกชายเดินกลับดอกแดกดอกแดก ดอกแดกดอกแดก อ่ะ ลูกชายเปลี่ยนใจทีนี้ หันกลับแล้วพี่น้อง หันกลับแล้วจ้า แล้วก็พาเดินกลับทีนี้ นางอยากไปเก็บมะขามอีกนะทุกคน เพราะว่านางไม่ได้เก็บนำเด้อ มันฮ้อนแดดก็เลยไม่เอามา นางก็จะเดินมาดูมะขามของแม่นะ โห ได้หลายคัก นางบอก ทีนี้นางก็จะแกะมะขามแม่แล้วจ้ะ ปอกก่อนเลยจ้ะ ปอกก่อนแม่เลยจ้า ทีนี้เราก็จะพาลูกกลับจริงจังแล้วนะทุกคน แล้วก็เดินดอกแดกดอกแดกกันไปสองคน อันนี้ก็จะเป็นเงาของเรานะ เอาลูกแซงไปซะแล้ว เอาแซงไปซะแล้ว นี่นะ น้องเปียวของเราก็นอนรออยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ อันนี้แม่สะดุดดอกผักบุ้งจ้ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนแวะดูก่อนนะ นี่ อันนี้เกิดเองตามธรรมชาติเด้อ ดอกสีม่วง งามแท้ นี่ สามดอก นี่น้องเปียวของเรานอนรออยู่เด้อจ้า แล้วก็พาลูกชายมาแวะ ทักทายนิดนึง ลูกชายมาวนอะไรอยู่ตรงนี้ทีนี้ อยากลงไปเล่นน้ำแล้ว เดินกลับบ้านลูก ดอกแดก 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 เดินไป ทีนี้เราก็จะมาดูบักขามที่เราเก็บมาได้นะทุกคน อันนี้เราเก็บมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ นี่ได้ถุงหนึ่ง แล้วเราก็จะเทรวมกันเลย นี่นะทุกคน ได้หลายอยู่เด้อ เต็มกระตาอยู่เด้อ อันนี้ก็ปอกบ่ทนแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวป่วนของเราเอง ที่นี่เราก็จะเลือกเป็นที่ปอกบักขามนะทุกคน อยู่ข้างกองฟืน นี่เลย อุปกรณ์ครบแล้ว ทีนี้เราก็พร้อมจ้ะ ถอดเกิบจ้ะ ถอดเกิบสองข้างเลยจ้ะ พร้อมที่จะกวนแม่เต็มตัวแล้วจ้ะ อ่า เริ่มหันหน้าหันหลังจ้ะ หันหน้าหันหลังแล้วจ้ะ เอาพร้อมจ้ะ ลุกเลยจ้ะ ทีนี้ก็ตักเลยจ้า ไม่ได้ปอกนะจ๊ะ อันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยทุกคน เอาหมาก็มาจ้ะ นี่ดูนาง นางไม่ได้ช่วยปอกจ้ะทุกคน นางช่วยตักจ้า อ่ะตักไปจ้ะลูก อ่ะตักไปจ้า อ่ะตักเข้าไปจ้ะ อ่ะทีนี้นางจะชิมมะขามเบิ่งนะ ดูสีหน้าน้องจ้ะทุกคน อ้าย เปรี้ยวมากจ้ะทุกคน มันเป็นมะขามส้มนะ ทีนี้เราก็จะเอาน้องมานั่งแล้ว อืม ช่วยแม่จริงจังจ้ะ อ่า อ่า จะได้จักหน่วยบ่นอ อ่ะ บ่ได้จริงๆ อ่ะ ทีนี้เราปอกเองจ้ะ ปอกเองง่ายกว่าเด้อ อ่ะ ปอกไป ปอกไปเรื่อยๆจนแล้วนะทุกคน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อน อ่ะ โยนไป ปอกเสร็จก็โยนไปใส่ถ้วยไว้ อ่ะ โยนไป อ่ะ โยนไปจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ถุงไว้ก่อน ถ้ามักคลิปนี้ของเฮาเด้อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยเด้อ